เช็คเช็คเช็คหนึ่งสอง
แม่สิเอาลงบ่
อือสูงโพด
เบิ่งเบิ่งเดี๋ยวหนูเฮ็ดให้
สูงลงคนต่ำ
เอาแม่ไหลล่ะบ่ ครับ ชอบมากมากแม่ ครับมาให้กำลังใจแม่นะครับเด้อผู้ใดอยู่ใกล้ครับ
เสียงพิณเบาได้อาจารย์ ตอนเสียงพิณให้อยู่เนี่ยนะครับ
เอาเมื่อนี้มาลำอยู่สกลครับ ที่สกลนครอำเภอเจริญศิลป์ครับ
เช็คเช็ค เสียงพิณเบาเด้ออาจารย์
บ้านโนนคำเจริญครับ บ้านโนนคำเจริญครับ บ้านโนนคำพัฒนาครับ
ฮัลโหล เอ บ่าวใส่เกิบ หมอแคนยังไม่ได้ใส่เกิบ
เงี้ยวนี่เด้มันจะเปล่า อย่างพาไปตัว เปล่าว่า
แข็งแรงละเนาะคนมีบุญ คนมีบารมีแข็งแรงกว่า คนบ่กินงัว
แข็งแรงแท้
กินแต่ควาย แล้วเทือกกะดอนแล้วเทือกกะดำ
วัวไม่กินกินแต่ควาย ควายดอนนี้ควายดำมา ควายตัวเล็กควายตัวเท่าควาย
สีอันนี้ สีเกตจ้า
ศรีสะเกษจ้า ขอบคุณศรีสะเกษ พี่น้อง
หนึ่งสองสามหนึ่งสองสาม โอ้ยมาหลายแท้เนาะอีแม่บ้านเฮา มีแต่ผู้จบๆงามๆอดสาเหียนกินคาต่างขิงสักวันเด้อแม่ใหญ่เด้ออดสาเหียนกินลิงต่างกระต่าย อดสาเลี้ยงขี้คร้านซ้ำพ่อผู้เพิ่นดีอีพ่อหมอแคนเฮาเพิ่นไปใส่รองเท้าอยู่แป๊บนึงอีแม่โอ้ยมาแล้วบ่ครับ
ท่านผู้ฟังลำเอ้ยลำบ่ท่านจบเรื่องเวลาเพิ่นมาอะไรบ่จะไกลพี่น้องเวลานั้นหักด่วนมาห่วย ตัวจังสั่นคือเอาตัวตอนปลายนี่แม่ ฝ่าอย่างนี้พอเนาะ แม่เนาะ ก็หยอกสักเทื่อดอกกราบสวัสดีคุณพ่อคุณแม่นี่ขอแค่เพื่อนหมอลำแขกบ้านไก่บ้านไก่เนาะแม่เนาะก่อนอื่นทีมงานขอน้อมนมัสการพระเดชพระคุณหลวงพ่อทุกรูปทุกองค์ซึ่งเป็นประมุขประธานฝ่ายสงฆ์ที่วัดวารามบ้านของเฮา ว่าเป็นเจ้าที่เจ้าฐานเจ้าบ้านเจ้าเมืองเจ้าภูเจ้าตา ลูกหลานเราศิลปินทุกชีวิตขอน้อมนมัสการผู้ขา กราบสวัสดีคุณพ่อกำนันคุณพ่อผู้ใหญ่บ้านตลอดท่านเจ้าหน้าที่ทุกท่านเนาะซึ่งให้เกียรติมาร่วมในงานอุทิศส่วนกุศลนั่นแหละเนาะ ครับลูกหลานก็เดินทางมาตั้งแต่ว่านนี่แน่ออกจากบ้าน2 ทุ่ม ว่าจะมาฮอดที่เนาะแต่จอดเพิ่งจอดมานะครับบ่ต้องฝ่าวต้องฟังดอกข่าวเอ้ยแต่ผมว่า แต่ว่านั่นไปกระลำย่ำนั่นแหละกันเฮาเศร้าลำนี่แน่เฮาก็บ่ได้ฟังดอกผมว่า ครับก่อนที่ม่วนที่คืนกับทีมงานนั่นแหละเนาะ ปกติแล้วทีมงานเฮาว่าที่มาทางร้อยสารคามอุดรขอนแก่นบึงกาฬหนองคายปราจีนบุรีชัยภูมิฮอดกันเลย มาบ้านเฮา ก็พอกับอีพอผู้นำเฮาก่อนแล้วเนาะนะครับในความม่วนซื่นการประเพณีไทยเฮาครับสำหรับหมอลำเฮาก็พร้อมแล้วแม่เอ้ยพอเอ้ยบานนี้ทั้งทีมงานก็ใครกราบเรียนเชิญบอกประธาน ในงานเฮาคุณกล่าวเปิดงานบนเวทีจักน้อยหนึ่งสักก่อนเนาะจะคนมวนก็ซื่นกันครับเรียนเชิญเด้อคุณพ่อผมครับทั้งหมอลำก็พร้อมแล้วก็เชิญครับ อดใจไว้เด้อแม่เด้ออีพ่อเด้อ ถ้า คุณพ่อประธานในงานเฮาก่อนเนาะหมอเดือนใหญ่เฮาคุณกล่าวเปิดงานพ่อพี่พ่อน้องเฮาซะก่อน ที่มาของงานเฮาเนาะทุกคนมวลก็ซื่นกัน จะคอยฟ้อนก็คักก็แม่ก็ต้องแปลนนี่ คุณแม่เฮาจะล่ำเป็นล็อกเป็นล็อกในเอ้ยลำก่อนหย่อนอยู่ทีมงานมันต้องแปลนนี่ นะครับ ตอนนี้เนื้อหาสาระก็ได้เต็มๆนี่มาเดี๋ยวฟังมวนๆแม่เนาะ ตอนลองก็จะลองจะฟังหลายลองบ่ว่าจะเป็นลองนั่งหมาขาวญากินจริงบักท่องขาแม่ดุทรพี่พุทธประวัติพุทธทำนายตายาเลี้ยงหลานพระเวสสันดร วิญญาณแม่หิวโหยบ่กินกับสาแก๊กเทียกันนี่โอ้ยหลายแต่ได้ขอล่ำนั่นนี่ก็ได้ แต่แนวใดออกเนี่ยเนาะแม่เนาะถึงพ่อหูพ่อ ฟังของอีแม่เฮาจึงสิประทับใจครับการเชิญเด้อคุณพ่อผมครับทำหมอลำกับพ่อแล้วเป็นเชิญครับ ครับมาแล้วครับคณะท่านกำลังกล่าวสู่เวทีประธานใหญ่เฮานะครับครับผมขอเสียงปรบมือดังๆต้อนรับท่านนะครับผม ขอบคุณครับ สวัสดีครับ ครับผมก็เป็นบ่าวด้วยกัน
บุญพลาได้พ่อพระใหญ่ท้องแปน ผมก็ได้ยินแต่น้อยๆบนเท่าป่านนี้ล่ะ ครับก่อนอื่นก็ขอกราบสวัสดีนะครับอีพ่ออีแม่ บ้านเฮาบ้านโนนคำ บ้านใกล้ชิดติดกันพี่น้อง แขกที่มีเกียรตินะครับที่มาร่วมงาน อุทิศส่วนกุศลหาคุณพ่อบัวชุดน้อยนะครับมื้อนี้ โอ้หลายเนาะคนเนาะมีแต่แฟนๆของแม่ใหญ่ท้องแปนเบิดโดดนั่งอยู่ทางหน้านี่วัยรุ่นบ่มีเลย ผมก็สบายใจอยู่การรักษาความสงบนะครับ มีแต่รุ่นนี้แหละผมมัก ตามธรรมดาผมก็ว่ากับเจ้าภาพเพิ่นว่าสิเอาอยู่บ่รักษาความสงบผมว่า เพิ่นว่าเพื่อป้องกันเหตุเพิ่นก็ได้ว่า ให้เอาชุดชลบมารักษาความสงบซอยนะครับ ผมก็จะได้ท่านหนังสือถึงทางอำเภอถึงทางกำนันนะครับ ขอกำลัง ก็คิดว่าคือสิบ่มีหยังเนาะครับมื้อนี้ ในงานมื้อนี้นะครับกับมีแต่รุ่นแรกแย้ม มาฟังลำก็ได้ จังไดก็ขอให้พ่อแม่เฮานะครับมีความสุขในการฟังลำนะครับเอาเจ้าภาพบ่มาเก้าหยังบ่ครับเจ้าภาพไหม ว้าย กันว่าสั่นผมบ่เว้าหยังหลายเด้อสั่น เพราะว่าจะเบิ่งแม่ใหญ่ท้องแปดแล้วเห็นและล่ะอยากฟังเพิ่นลำบาดนี้ครับในเวลาแล้วนะครับผมขออนุญาตเปิดงาน อุทิศส่วนกุศลหาพ่อใหญ่บัวนะครับ ได้มาลำแม่ใหญ่ท้องแปดมา ก็เบิ่งให้มันเต็มหูเต็มตาซะบาดนี้ผู้ลางคนก็จนสิตายป้าแล้วยังบ่เห็นแม่ท้องแปดจ้าเคือ ตั้งใจเบิ่งซะมื้อนี้ครับผมขอเปิดงานนะครับขอบคุณครับ เอาเต็มที่เด้อยี่แม่มื้อนี้ ผู้ใดเพิ่นเตรียมมาอยู่ในกระตาบ่เป็นกระตาหมากเด้มีแต่กระตาเงินในมาติดนั่น
ครับ ก็สิ่งดีสิ่งงามนะครับ ท่านเจ้าหน้าที่ของเฮานะครับผู้รับผู้ใหญ่ของหลายๆท่านกล่าวขึ้นสู่เวทีนะครับตะเกียงงานขอกล่าวคำว่าคณะท่านไปแล้วกันนั่นแหละเนาะ ครับหลังจากคณะท่านเพิ่นกล่าวเปิดงานเรียบร้อยแล้วเวลาก็มาฮอดแล้วแม่เอ้ยบัดนี้ทีมงานของผู้ขามาขอแต่งอีกน้อยเดียว คือว่าลำซุมือต้องจัดแต่งตามสังคมนี่ดนตรีมาสับประกอบกันให้มันเหี่ยวมิจะล่ำแนวเดียวคุณผู้ฟังจะเหงาง่วงต้องหาแนวมาซ้ำเติมนั่นแน่เนาะเสียงดนตรีที่มาดังตุ่มต่อมจะหายง่วงส่วนอยากนอนครับผม ครับสำหรับลำกลอนย้อนยุคลำกลอนประยุกต์ทีมงานไม่ต้องแปลนที่แตกต่างกันหลายกับลำสิ่งครับผมก่อนลำที่นี่เนื้อหาสาระเกี่ยวแก่ก็กองบุญกองทานเกี่ยวแก่ก็ผู้เฒ่าผู้แก่ของเฮาสิบ่ไม่เสียงดนตรีรบกวนที่แม่จะได้ฟังลำแค่ม้วนๆด่วนๆพิศกรนอกสมัยโบราณนะครับ แต่ก็เป็นบางครั้งบางคราวดนตรีมาคักเข้ากันไปพวกได้ฟ้อนพวกได้มวนพวกได้สื่นตานอนนั่นแหละเนาะครับเอามาฝากตอนมามักฟ้อนมักมวนครับผม ครับ ก็ขอขอบคุณท่านเจ้าภาพซาบซึ้งเหลือ ทั้งข้าวปลาอาหารท่านจุนเจือจนเหลือเฟือทางทีมงานขอขอบคุณท่านเข้ามาบนเวทีอันเจิดจ้าท่านเริงร่านักดนตรีดีใจแสน เสียงปรบมือพร้อมรอยยิ้มของแฟนๆเราทดแทนพระคุณด้วยเสียงดนตรี หากทีมงานแสดงไปยังบกพร่องให้พี่น้องติชมกันเลยนะ ขอขอบคุณที่ท่านติชมมาแม่ทองแปนพันบุภาขอน้อมรับไปปรับปรุงนะครับผมครับสิ่งดีสิ่งงามสิ่งมวลมอบกับทั่วอกความใจห้อยพลอยแม่เด้อนะครับสิ่งใดบ่มวลบ่มวล แก่หูบ่เป็นกระดูกแก่ตากระดูกร้านที่หอบเมื่อเมืองบนผละมวลนั้น <laughs> เอาจะขั้วมวลให้แม่เนาะให้แม่ให้ได้ฟังรำสบายนี่เนาะบาดนี้เนาะเอา ตรงก่อนบ่ และเอาแม่เฮาเอาตรง
ครับ เอาขอเสียงวัยรุ่นในแม่ โอ้สีม่วนคักอยู่ดอกมือนี่ <laughs> มีกำลังมกกำลังใจแล้วล่ะ โอ้มาไกลอยู่แม่ผมก็ได้เมืองอุบลก็บ่แม่นอย่างน้อยกิโล เอาบัดนี้ฟังลำพี่น้องเว้าหลายยายห่าง พี่น้องเอ๋ยตัวของผมนี่แหละท่านให้นำว่าเอกชัยนามสกุลพันบุผาเขาซาลือกระดังกอง มันสมองดีเยี่ยมหาคนเทียมบ่มีทอ โคกพุทธานะนอบอนผมเน่าอยู่ยังฝังแน่นแกนสาร74เป็นเลขที่บ้านตำบลแม่นตาลโกนสว่างเป็นอำเภอหูสู่คนให้จำไว้หนองหานหลวงตะวันพลเมืองสกลจังหวัดอยู่ตอนนี้ยังบ่ทันได้มีครูอยู่ผู้เดียวซะแล้วแจ๋วบ่อ้ายให้ต่อเติม นี่แหละเป็นบ่เริ่มมาว่าเป็นพญาด้วยจังหวะและทำนองสิของงามบ่ปานแต้มแถมด้วยหวานปนสมขมข้อเปรี้ยวปากฝากมือเจ้าพี่น้องฟังแล้วให้ซอยเชียในเด้อสวดสวดจักบาในแม่เอ้ยครับขอบคุณครับ บานี้ฟังลำ ก่อนสิฟังครูบาอาจารย์ฟังลูกศิษย์ลูกหาสะก่อนน้อยแม่เนาะ โอ ละนอ นอ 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 เลี้ยวละว่าสาธุสาธุกุกุสันโธโกนาคามโนกัสสโปโคตโม สีอริยเมตตยุล้วนแต่นอพุทโธจงมาปกมาบังพุทธรัตนตยังธรรมรัตนตยังสังฆรัตนตยัง ทั้งคุณแก้วสามประการคุณบิดามารดอน คุณครูบาอาจารย์จงมาปกมาบังให้ผมนี้ลำมวน ในวัน นี้ โอ้ยละนอ คนฟัง เอ้ยสวยแล้ว แม่นมาโนนางสาธุเด้อข้าขอย่อมือน้อมย่อมือน้อมทุลีก่อนไกวไก่ผมผู้ลำมือนี้สิย่อขึ้นใส่หัวคนพระพุทธสิย่อขึ้นใส่เสียนคุณพระธรรมสิย่อขึ้นใส่เจ้าคุณพระสังฆเจ้าให้มากำเยี่ยมบังผู้ข้าตั้งโอว่าเบิดคืนผู้ข้ายืนเทิงข้าให้ซอยเนมนำปองบัดนั้นดือบัดผมโยผมย้อนให้ย้อยก่อนแตกตื่นให้มาดังเวินเวินละคนยองทั่วแดนคงเหตุแค้นให้มาซอยมาสู้ให้มาดูมันแนมมันหาลำหรือฟอน ก่อนลำขาให้ไหลมาประนำแกงก่อนลำขาให้ไหลมาประนำแกงบัดโนแกงโนกายออกแสงมาบมาปันแก้วหน่อยมานี่ให้มือนี้ให้ลำมวนเกินเขาให้มือนี้ให้ลำมวนเกินเขาแมนอีใดมาเทียมอย่าให้มันลำใดคุณทั้งหลายให้มาพุกมาปองคุณหอปองคุณทั้งสองคือพ่อแม่ผู้ข้าคุณเจ้าให้ลำแยงสาทุเดอผมลำสอดแยง สอดแจงให้เสียงสองเสียงใส่ว่าในบ่มีผ้าขัดนุ่งเป็นบันหมอนันนอหมอผู้ยิ่งมาลำสู่ลำสู่ให้ยืนไต่เกเดคนเฮตึงตึงคนเฮตึงตึงผมนั่นเก่งไร บวนแล้ว <laughs>
มันจะว่านั้นเรา
เอาละเมื่อ10 นิ้วกับผมหมอลำเอกชัย ขอน้อมนมัสการพระคุณเจ้าทุกลูกทุกองค์ ที่เป็นประมุขประธานในงานของคุณพ่อเจ้าภาพคุณแม่เจ้าภาพบ้านของเฮา และก็มือ10 นิ้วผมหมอลำเอกชัยขอไหว้ผู้ใหญ่บ้านพ่อผู้ซอยพ่อนายกพ่ออบตพ่อปปล ตลอดผู้ขั้นตำรวจทหารผู้บ่าวผู้แพ้วผู้แสผู้สาวเด็กเล็กเด็กหน่อยบื้อสุผู้สุคน พ่อใหญ่แม่ใหญ่โดยเฉพาะคุณพ่อเจ้าภาพผู้ที่เป็นเจ้าของการเจ้าของงาน สร้างน้ำทำบุญขึ้นมามือนี้ สึกเป็นบุญหยังว่าที่แม่ใหญ่หมอลำบ่บอกกับพี่น้องกับห้องหูจักดีบุญอุทิศส่วนกุศลหาผู้ล่วงลับดับขัน เลยโทรไปติดต่อหาคุณแม่ทองแปนว่าจะได้หมอลำกรประยุกต์ว่าสั่น อันนี้ประยุกต์ขนานแท้เด้ออีแม่เด้ออีแม่เราก็เป็นผู้ริเริ่มกรลำประยุกต์ เอาละบัดนี้ผมหมอลำเอกชัยนี่ย่างก้าวสาวขาเข้ามาบ้านคุณพ่อคุณแม่นี่ก็เป็นเทือที่แรก ท่านผมมาเทือที่แรกผมบ่มีหยังมาฝากมาตอนมีตั้งแต่เสียงร้องเสียงลำ คันเสียงร้องเสียงลำบางมือกับมวนบางมือกับบ่มวนบางมือกับแหบบางมือกับโค ให้คิดเบิ่งพระเยซูกินเหล้าทุไลขอเราก็ยังแหบนับภาษาหยังข้อสินข้อหนัง บ่แม่นข้อละครั้งตีดังมอง มองคันข้อละครั้งตีดังได้เก้าบ้าน10 บ้านนี่แม่นข้อคนกลางคืนก็บ่ได้อยู่ กลางวันก็บ่ได้อยู่เพราะฉะนั้นผู้ขานี่บ่รับรองห้องตัว จึงขอออกตัวไว้หลายสักก่อนเด้อหมอลำท่องนาคไว้กระได บ่ได้อยู่ให้หยังว่าที่ ไปกรีดยาง เอาละมาลำมือนี้หายอย่าเฝ้าตีดีก็อย่าเฝ้าย่องให้ไว้หูฟังหูเด้อลุงเด้อป่าจะสู่เฝ้ามาดามาเสียกมาแทงตีแต่จังมาแพงเสียงลำก็คือขี่ยาสุวาแต่พระพุทธเจ้าอย่างนี้บอนคนตีภาษาหยังหัวคุยอีทางหูลิดลิดผู้เป็นเมียนี่ก็มีโดดบวาหยังกันจักแสบหรือกันละเซยไปน้ำ เอาปลารบเจ้าภาพศรัทธาสกอนบาน ก่อนที่ไปนามาหลัง แม่นว่าโนนางไผลำขึ้นกับว่าฟังเดือเจ้าคุณพ่อศรัทธาฟังเดือเจ้าคุณพ่อศรัทธาบ่เห็นพันละหน้าตนไปใส่เหเดือคุณพ่อยืนอยู่บนสัตเตดนี่ประกาศบูโวศรัทธากวงพันโลย่องสองให้เพิ่นเว้าไปแน่เว้าไปแน่พัดต้นเรื่องใหม่มาถมมันบ่สมว่าเป็นหมอลำตาสมแต่ให้พี่ว่าหมอลำหน้าทิมริมนินเลยนินนี่กะยามาเฮาสถาหัวเต้านี่บ่ตกลงใจเด้อคุณพ่อเลยบอกเอาปลาใสนี่ให้มันละเอียดพี่หมอลำตาเสียบตั้งที่ควงความเงาศรัทธาเจ้าทำบุญทานทอดหอดผู้ไทยเทียงแท้แพ้ปิ่นเปลี่ยนไปไตแล้วได้ใส่สัตว์เป็นผีให้อยู่ในอเวจีฝากธรณีไว้ทรงผลบุญเด้อละเม่นไปให้ผู้เล่าใจไฟแพ้นั้นคือพอสอนให้ไพมอบให้พระองค์ได้โลกลือทุกทุกเมื่อได้ยินแต่เสียงผีตายบ่นี้ไปใส่หำให้อุปปากยังว่าไปโลกหน้าไตฟ้าพื้นแผ่นนั้นคือพอพุทธเจ้าเว้าแม่นในทำบุญทรงให้พระสงฆ์ได้รับท่านพิมพิสารเดือละเมนจังต้านเกินหมู่พลเมืองสามนมาคีความเพียงแต่งบุญแนวนี้จังพวกที่ใดละผลเต็มที่กะธรณีฝากต่อฝากกันไปกับพ่อแพ้ผ้าแผ่นนาฝากภาษาก่อนหมู่แมงวันผู้ตายไป คือฝันที่คุณไฟยังหอนมีของตอนกินสาเขาว่ามากับกานั้นเร็วเห็นเร็วบ่เหลือท่านสิ้นเนื้อสิ้นที่ปาเผาสมบัติศรัทธาเฮาเสือใสบางครั้งศรัทธาตั้งทำบุญพ้นโลดจักที่เกิดบ่เกิดสองเห็นโอสัตว์นาสตาบาหมู่ตัวหมู่เว้ายั่วกะลุยตื่นทำบุญหมู่เว้ายั่วกะลุยตื่นทำบุญอ้างว่าตูมีทุนบ่กูยืมไปใส่วิธีใดเอกชนคนหนึ่งมือที่อกตึงตึงตำเรื่องมังมีท่านทั้งนี้พอได้เกี่ยวนำไปที่เสียลายปันใดสำกองบุญตั้งอังว่าตูดื้อแม่นมังคังฝากทั้งไปหลายหมื่นเอาให้มวนเด้อละแม่นเกินคนเน้นเล่นรวมผู้มารวมเรียงทรงเต็มมาเขาเป็นคนรวยข้าบ่พอนำตำเจ้าฟังดื้อเจ้าศรัทธาผมว่าพันลาต่อเรื่องตำได้เสือถือคนเฮานี่เชื่อว่าจำใจเส้นจังหวัดไกลไกลแจกซองตำบ้านศรัทธาท่านทำบุญเป่าเป่าท่านแล้วก็เว้านำคนจมหานีลาป้าเพิ่นว่าจำศรัทธานี่ลาป้าเพิ่นว่าจำศรัทธาเจตนาทั้งสามบ่เอามาใส่อุปเจตนาได้ใจใส่แนวแน่ท่านบ่ท่านอะแล้วแท้เลยบ่อยากหอดนำสามมือบ่คิดเห็น เพียงใดแม่ ท่านบ่ทานจะแล้วแต่เลยบ่อยากหอดน้ำสามมือบ่เกตเห็นเพิ่นว่าท่านเดือละแม่นแจ่มดินท่านไปมวนหมู่จนอยากหูเพิ่นให้หลายฟังสั่งสอนจำบ่ทนที่ปไตยสามอย่าง หลักธรรมะเก้าว่างจำใบยาลงหนึ่งโลกาธิปไตยเพิ่นว่าทำบุญอวดโลกสองอัตตาธิปไตยเพิ่นว่าทำบุญเป็นใหญ่สามธรรมะธิปไตยแนวธรรมประจำใจนี่อยู่ทุกขณะบริจาคจากหาแล้วแต่เกิดแต่มีมันจังได้อีหลีได้จริงได้แท้ ได้แท้ขอเชิญลำแก่ก่อนพี่หมอลำเชิญลำแก่ก่อนพี่หมอลำเจ้าอย่าเบาแป่นแป่นเด้อหมอลำนุ่มเหี่ยวนุ่มเหี่ยวเลี้ยงอื่นบอกเกี่ยวให้ลำเลี้ยงศรัทธาถ้าหากข้าก่อนลำจำนี้น้องของพี่ก็ไปผูกคอตายศรัทธาไหลแต่บ่มีผู้ฮู้ที่นั่งดูเจ้าภาพศรัทธาไหลว่าเบิ่งหน้าไหลมันในเทียงศรัทธายังละพลาบ่เต็มคอยเก็บคอยเล่มทำบุญเอาไว้เส้นไข่แก่ก่อนมีให้ว่าเส้นไข่แก่ก่อนมีให้ว่าข้าก่อนแล้วหนาอุตีนได้จังสมจังสมไว้ศอกไอจังสม ที่นานวลคนวันมีใหญ่ นักเลงยาน ลงแล้ววะ <laughs> เอาบานนี้ ฟังอีแม่ซะก่อน ลูกก็สิ